เราทานกาแฟนะคะแต่กาแฟของเรา SM สมส่วน กาแฟรสคาปูชิโน่กลิ่นคาปูชิโน่นะคะ ตัวนี้ทานอย่างไรให้เห็นผลนะ ถ้าจะชอบทานหลังอาหารนะ หลังอาหารเช้าหรือเที่ยงก็ได้แล้วแต่สะดวกเนาะ กินหลังอาหารจะเห็นผลได้ดีสำหรับคนที่อยากจะลดหุ่นนะ
ถึงใครจะว่า
ต้องการลดหุ่นลดความอ้วนนะคะ
ตอแหล
ให้ตัวนี้สังเกตดูฟองนะคะฟองของเรานะ
ก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแคร์ใครด้วย
มันเหมือน
ไก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอ
กาแฟสดเห็นไหม เวลาชงมันจะหอม เวลากินมันก็ได้รสชาติที่ดีเยี่ยมเลยนะ
ง ถึงใครจะว่าเป็นคนอ่อล้อก็ไม่ได้หนักใจเนาะถึงอ่อล้อก็เก่ง ต้องดัดจริตกันสักนิดแล้วเซ็ง
อร่อยที่สุดก็คือกาแฟเรานี่แหละนะ
จบการร้องเพลงก็มาขายของออนไล
ใครอยากต้องการ ลดหุ่นลดน้ำหนักนะคะ ให้ทานกาแฟตัวนี้เห็นผลแน่นอน 100% เลยนะคะ
น์ อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลน์ก็ขายของทันที
ให้คุณทานต่อเนื่องอย่างน้อย 1 เดือนนะคะคุณจะเห็นผล น้ำหนักคุณลดอย่างแน่นอนนะคะ 1 กล่องมีแค่ 10 ซองนะคะ 1 กล่อง 10 ซองราคาแค่หลักร้อย 390 บาทเองนะคะ
ขายกันหน่อย F ส่ง FC
หาทานกันนะ
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm
ตัวนี้กาแฟเราดีที่สุดนะคะ
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์
ในตอนนี้นะ สิวฝ้าหน้ากระรับรูขุมขนกระชับด้วยระบบภายในผู้หญิงก็ดีขึ้นด้วยใครปวดหัวไม
แชท รีบแชทรีบแชทเพราะมีโปรเสริม
เกรนก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม
แล้วใครที่เป็นผู้หญิงนะคะ
อยากได้ confirm เข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
ระบบประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ทานกาแฟของเราตัวนี้เข้าไป
วันนี้มีของมาแถมหรืออยากหอมแก้มเป็นของชำร
ก็เป็นปกติดีขึ้นนะคะ เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะอย่าเชื่อนะอย่าเชื่อคุณต้องเอาไปลองดูนะคะ
วยถ้าใครอยาก
สินค้าของเราไปไกลระดับโลกเลยฝรั่งเศสเยอรมัน
หอมแก้ม สวยๆกดไลค์มันด้วยให้หอมแก้มสวยออนไล
ออสเตรียนอร์เวย์ฟินแลนด์ ไปเกือบทุกประเทศแล้วค่ะ
น์
พม่าเมียนมาไปหมดเลยนะ ทุกคนเขาก็ชอบ ใครได้ชิมเขาก็ชอบในรสชาติของกาแฟของเรานะคะ ใครเป็นคอกาแฟดำมาชิมกาแฟของเราดู ก็ติดใจนะคะ เพราะว่ามันไม่หวานนะคะ จากรสชาติกลมกล่อมเป็นธรรมชาติ กินแล้วฟินนะคะ อร่อยที่สุด ก็คือ
วันนี
ตัวนี้แหละ รัก้มากชอบมาก
มีของมาแถ